สวัสดีครับผมครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ วันนี้ก็มี มาหล่อนะครับ หล่อสั้นนะครับตัวเนี้ยนะครับหล่อสั้น แข่งหน้าจัดได้เนาะแข่งหน้าจัดๆเลยนะครับ นี่นะครับงามไก่ตัวหนึ่งนะครับ มีผลงาน นะครับ ในป่ามาแล้วนี่ครับ นะครับ มีผลงานแล้วนิ่งเลยนะครับตัวนี้ 102.5นะครับ25นะครับ อายุ11 เดือนเนาะ นะครับ งามตัวหนึ่งนิ่งเลยเนาะ ตัวนี้มั่นใจครับไอ้
ครับมั่นใจ
มั่นใจเนาะ
มั่นใจตัวนี้มั่นใจ เพราะปั๊ม มันก็ไปจนมาเนาะ
ผ่าน มีผลงานในป่ามาแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจจะได้นะครับ แข่งหน้า จัดเนาะนะครับ เบิ่นเลยเบิ่นขึ้นมาได้เลยนะดูนิ่งขนาดนะนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายมุมนี้ให้ดูอีกทีหนึ่ง ได้เห็น ชัดๆเนาะเนี่ยครับ รูปร่างดีนะครับ สมส่วนนะ นี่นะครับสมส่วน เนาะถ้าใครสนใจก็ตักเข้ามานะครับครับผมคลิปนี้ขอจะจบคลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ